แม่ครับผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
ครับ ตั้งใจเรียนนะลูก โปรแกรมลูก อ่ะเอาไก่ไปทานที่โรงเรียนด้วย
ที่โรงอาหารก็มีอยู่นะแม่
เอาไปเถอะนาได้แบ่งเพื่อนด้วย นะ
ก็ได้ครับแม่
เฮ้ย มาแล้วเว้ย นี่ นี่เดี๋ยวกุ้งของนายนะ นี่แฮมเบอร์เกอร์ของนาย
ขอบคุณมากนะ
นี่ของนายลุง
ขอบคุณมากนะ โหเบอร์เกอร์ตอนเช้าอร่อยสวยว่ะ เฮ้ย ไอ้แกมกินอะไรอ่ะ
ไม่ต้องถาม ไก่ย่างอย่างเคย
เป็นอะไรลูกทำไมทำหน้าเศร้า
ไม่ได้เป็นอะไรครับ
ๆ เป็นอะไร โอ๊ยโอ๊ย
ไม่เป็นไรครับแม่
โอ๊ยมีดบาดมือลูกเจ็บมากเลย
พอก่อนนะแม่ ที่เหลือเดี๋ยวผมช่วยเอง ทีหลังระวังหน่อยนะแม่
ขอบใจมากนะลูก
แล้วไก่ย่างของเราทำยังไงอะแม่
ขั้นตอนแรกเอาไก่ไปล้างให้สะอาด เตรียมน้ำหมักไก่ให้เข้มข้น เสร็จแล้วนำไก่ที่เตรียมไว้ แช่ในน้ำหมักสูตรพิเศษของเรา ค้างไว้1 คืน พอเช้าเราก็เอาไก่ไปย่าง ให้เหลืองสุกจนน่ากิน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ เป็นยังไงบ้างลูก
ใกล้สุกแล้วครับแม่
เก่งมากเลย
แผลแม่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อไม่เป็นไรลูกแผลนิดเดียวเอง
งั้นผมไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่
อ๋อเดี๋ยวสิลูกเอาไก่ไปให้เพื่อนกินด้วยที่โรงเรียน
เพื่อนเขาคงไม่ชอบกินไก่เราหรอกแม่
เออน่าถือว่ากินเองก็ได้
โอเคครับ
วันนี้นะครับคุณครูจะให้พวกเราทำแปลงผัก ต้องทำแปลงผักให้เสร็จถ้าไม่เสร็จไม่ต้องรับประทานข้าวเที่ยง เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
แกมถ้าขุดตรงนี้เสร็จแล้วไปช่วยขุดตรงนู้นต่อนะ
ได้ได้
เฮ้ยพวกเองรีบทำมาดีวะเดี๋ยวก็ไม่ได้กินข้าวกันหรอก
รีบทำอยู่นี่ไงนายอย่าบ่นสิวะ
เฮ้ยก็เสร็จยังวะหิวข้าวแล้วเนี่ย
โอ้อะไรเยอะเลยว่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปสั่งข้าวให้นะร้านข้าวมันปิดหมด
เออดีดี
สั่งเลย
โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้ว่าไปสั่งข้าวทันหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยพวกนายแย่แล้วว่ะพวกนาย ร้านอาหารปิดหมดแล้วว่ะ
โหเอาสารอาหารเที่ยงเลย
แล้วว่าไอ้แกมันน่าจะห่อไก่มาอยู่นะ
เออจริงด้วยจริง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 
แกมได้ห่อข้าวมากินไหมอ่ะร้านข้าวปิดหมดเลยอ่ะ
ออกมาอยู่นะ แต่มีแค่ไก่ย่างนะพวกนายกินได้ไหม
โอ้โหชั่วโมงนี้กินอะไรก็ได้หมดเลยอะ
เฮ้ยกินได้ลองดู ของนาย
โหแกมอร่อยจริงว่ะ
เอ็งหิวหรือเปล่า
เฮ้ยมันอร่อยจริง
อร่อยมากเลยวันหลังห่อเผื่อพวกเราด้วยนะ
ใช่
ใช่ใช่อร่อยมากเลยเดี๋ยวเราด้วยเราด้วยเราด้วย
ไก่ย่างพังโคนไหมครับพี่อร่อยมากเลยนะพี่ ไก่ย่างพังโคนไหมครับไก่ย่างพังโคนไหมครับมีที่เดียวในโลกเลยนะครับ
ครับมาพอดีเลยพรุ่งนี้ครูสั่งไก่ย่างหนึ่งตัวนะ
ของคุณครูด้วยนะเอา2 ตัว
ได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาส่งแล้วครับ
ครับ ผมเคยไปทานไก่ย่างร้านนี้มานะครับอร่อยครับ
ใช่ร้านนี้อร่อยขึ้นชื่อด้วย
เอาสั่งไก่อีกตัวนึงนะ เออขอตัวนึง
ได้เลย แม่ครับไก่ที่คุณสั่งได้
อ๋อนี่ไง2 ตัวใช่ไหมจ๊ะ
งั้นผมไปโรงเรียนก่อนนะครับแม่
จ้าตั้งใจเรียนนะลูก
เฮ้ยแกมจดเลยอ่ะ
อ๋อพอดีครูเขาสั่งไก่พรุ่งนี้
โอ้ ออเดอร์เต็มเลยนะเนี่ยรวยเละแล้วมั้ง
ไม่หรอก ไก่ย่างไหมครับไก่ย่างไหมครับมีที่เดียวในโลกเลยนะครับไก่ย่างพังโคนไหมครับ
ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละ150ครับ
เอาตัวหนึ่งค่ะห่อเลยค่ะโอเคค่ะ อ่ะลูกโปรแกรม
ขอบคุณนะครับ
ค่ะนะคะ
แม่ครับผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
จ้าลูกตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
แม่ครับผมขอไก่ย่างไปกินที่โรงเรียนได้ไหมครับ
อ๋อได้สิจ้าลูก นี่
ขอบคุณครับ
ตั้งใจเรียนนะ